หนูก็อี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใจเย็นๆรอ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 
ส่งยังแบด แบดยังบายจ้ะ
เอาย่างพร้อมยัง
พร้อมแล้วส่งยังแบดแบดยัง
แพทยังบอยไม่ใช่ <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่มี่ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้วนะคะเพราะว่าเป็นหวัดเนาะแล้วก็มีน้องม่อนไปแค่คนเดียวใครชื่อโดเรมี่ อี วันนี้พี่มี่จะมาทำอะไรคะ
ล้างจมูก
อ่ะพูดตรงนู้นสิพูดชัดๆที่ฟัง
ล้างจมูกค่ะ
เออเดี๋ยวพี่มี่จะมาสาธิตวิธีล้างจมูกให้ฟังนะคะอุปกรณ์นะคะก็สำหรับแม่เนาะก็จะมีผ้าพันคอกันเปียกนิดหน่อยนะคะอ่ะก็พันเลยผูกกันเปียกนิดหน่อยเลย เอ๊ะเอามือลงก่อนเดี๋ยวแม่ผูกคอไม่ได้ผูกตัว เออกันพี่มี่เปียกไง ผูกนิดเดียว จุ๊บ
ไปหาเหมียวดีกว่า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิ
ฉีดฉีดฉีดนี่แหละ
นี่เขาเรียกอะไร สลิงนะคะ
สลิงนี่นี่นี่
ก็อันใหญ่หน่อยนะคะตอนแรกก็ซื้อหาซื้อตาม ร้านสะดวกซื้อทั่วไปได้เลยนะคะหรือร้านขายยาเนาะ
นี่นี่
ก็จะมีหัวมาด้วยหาซื้อหัวมาด้วย น้องจะได้ไม่เจ็บนะคะมันจะมีแบบนิ่มกับแบบแข็งเนาะแต่อันนี้ของแม่เป็นแบบแข็งนะคะ แบบนิ่มก็มีแต่ตัวนี้จะเป็นแบบแข็งจะแข็งหน่อย อ่าแล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็มีน้ำเกลืออันนี้ใหม่ๆเลยน้ำเกลือน้ำเกลือยี่ห้ออะไรก็ได้ลองปรึกษาร้านได้เลยนะคะ
หนูอยากล้างเองอยากโสดเอง
อ่า เออ แรกเลยเราก็มาเริ่มกันเลยอ่ะ อุปกรณ์อีกอันนึงก็คือแก้วนะคะอีกแก้วนะคะเอาไว้เทน้ำเกลืออ่ะ มาเราก็จะไม่ดูดจากในนี้เลยนะคะเราจะเทใส่แก้วก่อนเนาะ
แม่หนูหนูเมื่อยอ่ะแม่
อันนี้เอาขาออกไปข้างหน้า
เออยายได้ชอบชอบ
เอาขาออกไปข้างหน้า
ชอบ
ไอ้ระวังโต๊ะมันล้ม พอพอประมาณก่อนเนาะ นะคะน้ำเกลือ นี่นะคะน้ำเกลือเห็นไหมคะอ๋อ
หนูอยากดูเอง
อ่ะดูเลยค่ะ ดูดให้เต็มเลย โอเคอ่ะเริ่มข้างไหนก่อน อ่าพี่มี่จะโชว์แล้วนะคะ
เรายังแบด คอยเธอไปแค่
<laughs> เก่งมากอ่ะเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีก เออออกมาเห็นขี้มูกออกมาเลยเนี่ยอ่ะแม่ดูดให้อีก
โอ้ยจะทำเอง
เอาอีกเอา
ดูเมงกด
โอ้ยจุ๊บเหม่งโกรธอ่ะทำไมจุ๊บเหม่งถึงโกรธ
รำคาญ
ไว้ทำไมจุ๊บเหม่งรำคาญ โอ้โห นี่ข้าง กี่ข้างแล้วเนี่ย กี่ข้างแล้ว เอาอีก เอาอีก เอา อ่ะ โอ้โห สุดยอดเลยโดเรมี่ อีกที อีกที ขออีกที อีกที อีกที อืม
ว่าจะ เอาอีกกับแม่
ค่ะ พี่มีชอบมากนะคะ ล้างเช้าล้างเย็นเลยทีเดียว อันนี้เพิ่มล้างกลางวันให้ เออ
ว้าว
เอายังไม่หมดแล้ว เอาอีก เอาอีก เอา เอาอีก โอ้โห สุด โอ้โห เยี่ยมเยี่ยมเลย โอเคค่ะ ว้าย
ออกข้างปาก
ไว้ออกทางปากด้วย เอ้ย อาเช็ดค่ะ
เสร็จแล้วแขนแล้ว
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เอาออก
ไป ดีกว่า
เออ
เย้ดับเบิลไปดีกว่าได้
บายบายกัน
บ๊ายบายเลยกดไลค์กดไลค์กดแชร์ให้พี่ซีซูแล้วก็โดเรมี่กับพ่อกับแม่
อย่าลืม
ด้วยนะคะบ๊ายบายกับเหมียวกับปลา มั่วซั่ว
กับม่อนได้ไหม เอาม่อนด้วยได้ไหม
งง
ม่อนด้วยได้ไหม
มันด้วยได้ค่ะโดเรมี่ก็บ๊ายบายนะแล้วบอก
บายบาย ไปแล้ว
กดเลย กด